รส original คือรสชาติเหมือนกับตู้กดชาในร้านเลยอะสาวกชา After You นะ พี่จะพลาดได้หรอ ทุกคนเคยกิน After You ใช่ปะแล้วมันจะมีชาอันหนึ่งเว้ยชาฟรีอะที่เราต้องกดใส่แก้วเล็กๆอะแล้วคือฟ้าชอบมาก คือเวลาฟ้าไป After You นะ ฟ้าต้องกดชาอันเนี้ยกินนะแต่ประเด็นคือรู้ปะคือจะไปหากินที่อื่นมันก็ไม่มี คือต้องกินที่ After You เท่านั้น แต่ตอนนี้ไม่ต้องไปหาแล้วนะอันนี้คือไม่เยอะไปใช่ปะไม่เยอะไปหรอก ฟ้าไปเจอมาที่เซเว่นนะ คือใกล้บ้านเลย มี 2 รสชาตินะคะทุกคน อันนี้ก็คือรส original แล้วก็อันนี้รสหวานน้อย อันเนี้ยรส original อ่ะคือรสที่เหมือนกับตู้กดชาในร้านเลยรสนี้เลย original คือกินแล้วสดชื่นจริงๆ รส original คือรสชาติเหมือนกับตู้กดชาในร้านเลยอะกลิ่นชาเนี่ยคือมาแน่น ๆ มาแบบเต็มที่เลย ชาชัดเจนมาก คือจะไม่หวานเลยไม่มีน้ำตาลนะทุกคน ลองหวานน้อยก็หน่อยอยากลองหวานน้อยมาก หอมหอมหอมชาเหมือนกัน อุ้ยเริ่มชอบหวานน้อยละ <laughs> เป็นชาดำที่มีความหวานและหวานกำลังดีด้วยอุ้ยอันนี้ดีมาก เริ่มถูกใจถูกใจแล้วตอนนี้ แล้วเขามาเป็นแบบขวดนะทุกคนคือแบบสะดวกพกพาง่ายมากนี่เลยใครที่แบบเป็นสาวกชา After You นะ พี่จะพลาดได้หรอ หาซื้อง่ายมากที่เซเว่นทุกสาขาและร้าน After You เหมือนเดิมเลย ชา After You เอาไปกินกับอะไรก็อร่อย